ทราบผมผมนูบซีเฮดผมจะมาเล่นเกม นินจา วันนี้ผมจะมาทำการเก็บเหรียญตาดอกซากุระ เหรียญตามันจะอยู่ต้นหนึ่งครับ ซึ่งผมรู้แล้ว โดยเหรียญตา <coughs> คือต้นที่สูงคือต้นนะครับ ต้นที่สูงที่สุด คือเหรียญตาอยู่บนนั้นผมต้องเล่นออบบี้ ซึ่งผมก็เคยออบบี้แล้วผมไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก ต้องขึ้นต้นนั้นขึ้นต้นไม้ก่อนเนาะ มันต้องขึ้นนี่ ผมลืมวิธีการขึ้นละ ผมต้องเล่นออบบี้ พอขึ้นไปอ่ะ ไม่ยาก อืมผม ต้องก่อน ต่อยออบบี้ไป นี่ครับตรงนี้จะมีออบบี้มาอยู่ ตรงนี้นี่ตรงนี้ ขึ้นไปขึ้นไปช้าเพราะว่า มันจะมีโอกาสตกอยู่เนี่ยมันจะมาตรงนี้ นี่ขึ้นไป คน นี่ตรงนี้มันจะขึ้นนี่นี่นี่เหรียญตาละ นี่เหรียญตา เหรียญตาได้ครับผม ดอกซากุระเหรียญตางั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับนี่ครับสวัสดีครับ <coughs> จบคลิป